ไม่เห็นหน้าเธอเข้ามาหน่อยหนึ่งสองสาม เอาใหม่ หนึ่งสองสาม โอเค ไอ้เหี้ยถ่ายป่ะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มาเลยมา
อันนี้ฟูจิหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บ
เข้ากล้องแล้วเนี่ย
มา เอาเลยตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย หนึ่งมองมาหนึ่งสองสาม โอเค มาเลย มาเลยแจ้มา หนึ่งสองสาม
อุ้มไอ้คนนี้ออกก่อนเนี่ย
โบ อยู่บนไหนนะ
อะไรนะคะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ญี่ปุ่น
อ๋ออยู่บนเรือ
บนเรือ
โจรสลัดล่องอยู่บนทะเลสาบอาชิ
เขาด้วย
มานี่มา
แบกมาแล้ว นี่ วิวก็ไม่มี วิวตะข่ายนั่นไงสวยๆอ่ะ